สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราผู้หญิง
ะ
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
ยกกำลังแจ๋ว นึกอยากจะเอาโต๊ะมาตั้งก็เอามา
โอ๊ย
ใช่
ใช่
เป็นรายการที่แบบอยากทำอะไรก็
ไม่ตอนเช้าเช้าไงเหมือนสมาคมที่ผู้ใหญ่เขามานั่งกันแล้วกินกระชากาแฟอะไรอย่างเงี้ย
พอนั่งปุ๊บก็ คิดสิ
สภา
เมา
คิดสิ
กาแฟสภากาแฟ
เขาเรียกสภากาแฟ
กินอะไรดี
เออ
ใช่
อืม
เช้านี้จะกินอะไร
เออ
อาราบิก้าหรือว่าลาเต้หรือว่าลาไปไหน
ลางานแหละเราอะ
เออ
เอ๊ะจะกินอะไรดีอะแต่ว่าจะบอกว่าจริงๆแล้วอะพี่ดาวเมืองไทยของเราเนี่ยนะมี77จังหวัด
ดูหลงทำนองกันมาก
ใช่
อืม
อาหารอร่อยแล้วเนี่ย 78 จังหวัด
ซึ่งบูม
เพราะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมส่งจดหมายข้อความต่างๆ
เอาเป็นว่า
ไปหา
มาส่งไลน์ส่งอะไรมาเนี่ยเยอะ
เยอะเลย
ถ้าไม่
เลย
อ่ะเดี๋ยวจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นและซุปหางวัวค่ะ
เออ
จ้า
ร้าน
อืม
โดรากอน
เฮ้ยโดราก้อนด้วยนะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นซุปหางวัวจังหวัดอุบลราชธานี
อุบล
เออ
ร้านโดรากอนของเฮียแปะเนี่ยนะคะ
โอ้โห
เธอ
อุ้ยใช้เต้าแบบอย่างนี้
ถูก
เตาถ่านมันจะอุณหภูมิมันจะแบบไปเรื่อยๆเลย
ขายอยู่หลังจวนผู้ว่า
ตุ่น อืม
เออ
ในตัวเมืองอุบลราชธานีร้านนี้เปิดมา 20 ปีแล้ว
อืม
เฮียแป๊ะก็บอกว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนไปคัด
ใช้โอ่งมังกรอย่างนี้
สรร เนื้อวัวที่เป็นแบบคุณภาพดีสดใหม่
อืม
เอามาตุ๋นกับอะไร
อะไร
ยา
อืม
ยาจีนยาจีน
จีน
ตุ๋นยาจีน
นี่ต้อง 20กว่าชนิด
มันดับคาวด้วย
เท่านั้นไม่งั้นมันดับคาวไม่ได้
อ่า
แล้วต้องตุ๋นนานเท่าไหร่
24ชั่วโมง
48 ชั่วโมงไปเลย
เน
โอ้ my god
โอ้โห
เอาให้มันเปื่อยคือแค่เข้าปากก็ละลายเลยเมนูเด็ดคือ
ละลาย โอ้
เฮ้ยห่าง
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อรวม
อันนี้อะไรอ่ะ
มีทั้งเนื้อรวมคือ
วัว
เนื้อสดเนื้อเปื่อยเอ็นตุ๋นและเครื่องในคือครบเครื่อง
เนี่ยซุปห่าง
ส่วนที่ทุกคนเห็นอยู่คือ
หาง
ซุปหางวัวแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหางวัวก็มี
อุ้ยเขามีผงซุปด้วย
ซึ่ง จะนำหางวัวมาผ่านกรรมวิธีโบราณตุ๋นด้วยยาจีนถือเป็นร้านเดียวในจังหวัดอุบลราชธานีเลยที่มีเมนูซุปหางวัวซึ่งขายในราคาชามละ60
ซุป
บาท นอกจากนี้ใครที่ว่างงานหรือกำลังมองหาอาชีพเฮียก็บอกว่าอ่ะ
เนอะ
ใครอยากมาเรียนรู้ไอ้กรรมวิธีแบบนี้เฮียเปิดสอนด้วยเอาไหมล่ะ
อืม
อุ้ยดีนะ
อืม
และอย่างที่เมื่อกี้บูมเห็นคือมีผงซุปให้ด้วยเผื่ออยากจะไปเปิดร้านเล็ก
อ๋อ เออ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 
เผื่อคุณย่าอยากเปิดแถวพระรามห้า
ๆเปิดตั้งแต่9 โมงถึง4โมงหยุดวันอาทิตย์
ใจดีอ่ะเฮีย
น่ารักจัง
อุ้ย
หุยชอบความเติมถ่านเนอะคือแบบต้องตุ๋นเตาถ่านแล้วต้องเติม
หลังจวนผู้ว่า
มันต้อง 48 ชั่วโมงไงฮะถึงจะระอุแล้วก็เนี่ยถึงจะเปื่อยหนึบแบบนี้
ถ่านอยู่อย่างนั้นอ่ะ เออต้องตุ๋นไปเรื่อยๆ
เห็นไหมมันเปื่อยแบบ
เลย
เออ
แล้วสังเกตคือร้านซุปที่มีอะไรเกี่ยวกับวัว กลิ่นอะคือแค่เดินผ่านหน้าร้านอะมันจะหอมแบบ
จะโชยไปเลย
มันเขาใช้สมุนไพรแบบของจีนด้วยไงดีอ่ะกินข้าวแล้วก็ไปกินขนมกันต่อไหม
เอาส
ได้สิค
ได้
ิ
ขนมจีน
ะ อ้าว
อีกแล้วอีกแล้ว
คุณย่า
ย่ามานั่งใกล้ๆ
ลูกโตแล้วยังใช้มุกนี้อยู่อีก
ย่ามุกเนี้ยไม่ต่างจากมุกที่หนูเคยเล่น
คุณวินัยวงขาวหรือผู้ใหญ่ในเนี่ยอยู่ที่อำเภอปากพนังนครศรีธรรมราชแกเปิดพื้นที่สวนส้มโอของแกนี่แหละเป็นส้มโอทับทิมสยามด้วยนะ
อร่อยมาก
แล้วก็สวนสมรมสวนสมรมของเขาก็คือสวนผสมแต่เขาเรียกว่าสวนสมรมอะนะ
สมร่มสมร่ม
ขายขนมจีนจานละ10 บาท
อุ้ยแต่แล้ว
ขนมจีนนี่คือ
ให้เยอะมาก
ขนมจีนสด
อร่อย
ขนมจีนเหมือนขนมจีนสดอะเส้นอย่างเงี้ย
คนไปเยอะเพราะว่าถูกแล้วทำสดใช่แบบนี้เลยนะคนก็
เล็กเส้นเล็ก
ขนมจีนสด
ไปกันทั้งวันเลยขนมจีนที่นี่เนี่ยทางร้านให้ลูกค้าบริการตัวเองจ้ะชอบน้ำแกงแบบไหนก็ตักเอาเลยคือไปรับขนมจีนเสร็จกูก็ตักเลย
น้ำแกงเผ็ด
ใช่มีน้ำยากะทิน้ำยาแบบเผ็ดน้ำพริกก็มีแกงกะทิไข่แกงขี้ดีถ้าน้ำยาแกงเขียวหวานขาย30เขาเครื่องเขาจะเยอะหน่อยนะคะลูกค้ามาหลายคนก็จะแบบสั่งแบบครึ่งกิโล
หลายหลายน้ำ
มีส้มโอด้วย
ก็ได้นะขนมจีนอ่ะ
มีส้มโอทับทิมสยาม
ถ้าครึ่งกิโลก็60 บาทเองนะขนมจีนไปกินอย่างนี้แล้วก็ได้น้ำยาแบบนี้เลือกเอาเลย
ฉันจะบอกว่าถ้วยแค่นี้มันพอแล้ว
ส่วนผักทางภาคใต้ต้องผักดีผักปลอดสารพิษปลูกเองในสวนด้วยที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งผู้ใหญ่ในเจ้าของสวนบอกว่าแกจะปอกส้มโอทับทิมสยาม
กล้วยฉาบ
ให้ด้วย
ใส่จานไว้ให้ลูกค้าชิมกันเต็มที่ไม่คิดเงินกินขนมจีนเสร็จกินส้มโอต่อ
อร่อยอ่ะ
ก็ถ้าติดใจจะได้ซื้อของ
เลยกด
ลูกละ
เยอะ
ถูก
500
หน่อย
แล้วบางวันก็ยังมีกล้วยฉาบกล้วยกวนให้ทานกันด้วยนะเหมือนเรากินแบบในสวนเพลินๆเขามีอะไรในสวนเขาก็ทำให้เรากินอ่ะ
แต่เขาเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์เหรอ
ใช่เปิดขายขนมจีนเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ถูกดาว8 โมงถึงบ่าย 3
เดี๋ยวพาไปกินอันนี้ขอส่งเข้าประกวดคุณ
ปากพัง ไหน
คือคุณเคยกินข้าวยำไหมข้าวยำแบบว่า
ชอบสิ มันต้องคลุกหลายๆอย่างใส่น้ำบูดูใส่น้ำบูดู
ของใต้มันต้องคลุกคลุกคลุก ข้าวยำใต้ใช่แล้วก็ต้องมาเป็นแบบว่าใส่จานไม่ได้นะมันต้องชามอ่ะมันต้องแบบ
จาน เนอะคลุก
แบบมันๆแต่อันเนี้ยมาในลักษณะ
ยังไงอ่ะ
ตะเกียบ
ซูชิร้านทางเลือกด้วยคุณอยู่ที่ถนนเพลินพิทักษ์ค่ะในเขตเทศบาลนครตรังนะคะซึ่งทางร้านเนี่ยเป็นร้านอาหารสุขภาพชื่อดัง
เนี่ยน้ำบูดู
มีเมนูเด็ดทางร้านเนี่ยที่มียาวนานมากว่า 22 ปีได้โอท็อป5 ดาวด้วย
นี่ไงนี่ไง
เออทำเก๋
ใช่อันนี้คือข้าวยำปักใต้ค่ะ ได้แบบคือรางวัลอะโอท็อป5ดาวอะแล้วมาอย่างยาวนานอะ
ก็กินง่ายดีนะ
ซึ่งล่าสุดค่ะ
เข้าใจทำเข้าใจ
ข้าวห่อสาหร่ายเฉย
ใช่
ทำ
เมนูนี้ซูชิข้าวยำนะคะ โดยเขาจะนำพืชผักต่างๆ เครื่องปรุงรสเนี่ยมายำรวมกัน แล้วก็เอามาปั้น ปั้นกับข้าวเบายอดม่วง
เข้าเบาเข้าเบา
ข้าวเบายอดม่วง แล้วก็เป็นข้าวพันธุ์ที่เรียกได้ว่าเป็นพันธุ์พื้นเมืองที่หอมแล้วก็นุ่ม
เนี่ ยมันแบบเกาหลีเลยเนี่ย
ก็คือเหมือนข้าวกล้อง
ใช่
เออใช่
ข้าวเขาก็มีโภชนาการสูงด้วยนะคะ
มิมบับ
เขาก็ทำมาเป็นแบบว่าคำๆแบบนี้เป็นเหมือนซูชิแบบโรลห่อ
กิน
มิมบับ
สาหร่ายบิบิมบับเกาหลีได้
เออใช่ใช่ถูกถูก
ส่วนวิธีรับประทานนะคะจะนำน้ำข้าวยำแล้วก็น้ำมะนาวเนี่ยเอาสุดท้ายเนี่ยเอามาราดบีบราดบนซูชิ
กินบิมบับคือผัก
แทนที่จะจิ้มกับโชยุคุณ แล้วก็ทานคู่กับ เครื่องเคียงนะคะเขาจะมีผักสดหลายชนิดให้คุณเลย
โอ้
นี่
นะคะ
ใส่กล่อง
ไง
เขาเข้าใจ
มาอย่างนี้
จะได้ความอร่อย
ทำ
น่ากิน
ที่ครบเครื่องหอมกลมกล่อมลงตัวนะคะ
เออ
เก๋
แล้วก็มีความเป็น
จริง
อิ่มนะ 6 คำเนี่ย
ใต้มีความเป็นญี่ปุ่นราคา 6 ชิ้น 60 บาท กล่องใหญ่ 8 ชิ้น 70 บาท
โอ้ย
ร้านเปิด 6 โมงครึ่งถึง 4 โมงครึ่งนะคะหยุดวันจันทร์เฮ้ยเก๋มากคือ
เข้าใจทำ
เฮ้ยกินง่ายจริงๆ
อุทัยของดีเขาเยอะอุทัยที่คุณย่าบอกขนมปังก็อร่อย
จริง ใช่ต้อง
ค่ะ
แต่ร้านนี้
ฝากเขาซื้อขนมปังสิ
ไม่ได้มีแค่สังขยาร้านนี้มีหมูหยองไส้กรอกแฮมพิซซ่าไปดู
จริงเหรอ
หรอสังขยาก็ว่าเด็ดแล้วนะ
ขอดูหน่อย
บ้านกลางนาเบเกอรี่
หุยแล้วมันจะหอมมากเลยนะเวลาอบ
อร่อยมากอยู่จังหวัดอุทัยธานีอำเภอหนองฉางค่ะทำขนมปังเบเก
ที่บ้านจะหอมทั้งวัน
อาจจะหิวทั้งวันด้วยเหมือนกัน
อรี่ และไฮไลท์คืออะไรรู้ไหม
คืออะไรคะ
ชิ้นละ4 บาทบู
อุ้ยแต่แล้วขาย
บ้
ชิ้นละ
ถูก
า
4 บาทจริง
ขายถูกเองอ่ะ
จะเอากำไรจากไหน
ๆร้านนี้ค่ะเจ้าของร้านคือคุณนพวงศ์เคยเป็นอะไรอาชีพให้ทายดู
ขายส่ง
เชฟ
เชฟโรงแรม
นั่นไง
และเชฟสายการบินดังแต่สุดท้ายตัดสินใจบอกอุ๊ยกลับบ้านเกิดอุทัยธานีใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายทำนาปลูกข้าวแต่ก็ยังมีความชอบในการทำเบเกอรี่อยู่หลังจากที่เคยเป็นเชฟมา
เออ เนาะคนเคยทำอาหารนะ
ก็จึงตัดสินใจ
แล้วเตาเขาเป็นเตาไฟ
เห็นไหมใช้บ้านตัวเองนี่แหละค่ะทำเป็นร้านเบ
เนาะ
เตาอบแบบเตาแก๊ส
เกอรี่ มีหน้าอะไรบ้างปังหมูยองปังไส้กรอกปังไส้ครีมปังสังขยาปังใบเตยปังหน้าแฮมปังพิซซ่าเ
ฉันว่าเขาทำส่งด้วย
อุ้ย 4 บาท
ค้กกล้วยหอมคุกกี้
ชิ้นใหญ่
และปังหอยอะไรคือปังหอย
เออ
น่าจะเป็นเหมือนหอยลายนะหรือจะเป็นขนมอาหารเช้าเนาะทุกคนก็ต้องกินอาหารเช้าใช่ไหมแซนด์วิชแฮมเบอร์เกอร์
หอยลายเหรอ
เนี่ยนะถุงละ4 บาท
4 บาทค่ะขอโทษนะคะทำไม่ทั
ไส้กรอกก็ไม่ได้แล้วนะ
พวกขายไม่ทัน
ไม่ได้
นเพราะอะไรลูกค้ามารับถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
ไอ้ครีมโคนแบบเนี้ยชอบกิน
หลายคนบอกว่าอุ๊ยตอนนี้อะไรก็ขึ้นราคาหมดเลยอะร้านจะขาย เพิ่มราคาไหมร้านยืนหยัดบอกว่าไม่ว่าอะไรจะขึ้นแต่เราจะขาย4 บาทเท่านั้น
4 บาท
หมายถึงทุกอย่าง4 บาทหรือเริ่มต้น4
ไม่
บาท
เขาบอกชิ้นละ4 บาท
ชิ้นละ4 บาท
ชิ้นละ4 บาททุกอย่างคุณแม่
เราคือนึกออกปะ
เขาไม่ได้เอากำไรเยอะไงแต่คนซื้อเยอะนะ
แค่ รอขนมปังมันยีสต์มันเจริญเติบโตอ่ะมันก็ใช้เวลาเป็นวันแล้ว
แล้ววันหนึ่งขายได้ 1,000 ถึง 1,500 ชิ้นอยู่ได้เลย
อ่ะ จบเลย
ได้ได้
นะคะซึ่ง
เท่าไหร่
คุณนพงศ์บอกว่าเป็นรายได้ 4-5 พันต่อวัน
ต่อวันน่ะ 4-5 พันต่อวันนะ
เป็นรายได้ที่ภูมิใจ
อ่ะ
อ่ะโอเคอยู่
และ สามารถที่จะอยู่ได้แบบดูแลครอบครัวแบบสบายๆเข้าใจอ่ะ
อยู่ได้สบายเลยแหละ
คุณเข้าใจไหม
4-5 พันนะ
คุณมาทำงาน
30 วันเท่าไหร่
โอ้ 30
กรุงเทพ
4 3 2 แสน
วัน
แสนกว่าบาทอะเดือนหนึ่งอะ
เป็นแสนอ่ะ
จบ
คุณมีค่าใช้จ่ายคุณมาทำงานกรุงเทพคุณต้องเช่าบ้านเติมน้ำมัน
จบเลย
จริงอันนี้ใช้บ้านตัวเอง
เนาะ
อุทัยนะคะอากาศดีมากแล้วก็ slow life เป็น
ใช่
จริงๆเราชอบ
จังหวัดที่น่าอยู่
จริงๆอุทัยเราเคยไป
ที่เนี่ยเขามีหลายหน้ามากเลยที่อุทัยอ่ะ
น่า
เดี๋ยว
เขามีหน้าร้อนหน้าหนาวแล้วก็หน้าฝนด้วยเปลี่ยนมุกเปลี่ยนมุกเขามีหน้าร้อนหน้าฝนแล้วก็หน้าหนาว
เออ อ๋อ
แต่ไม่มีน่ารัก
เอางี้เดี๋ยวจะพาไปราชบุรีบ้าง
เขาเพิ่งกลับมาจากราชบุรี
ไปแล้วอยากจะบอกว่าราชบุรีอะ
อ่า
โดน
บูม
เป็นไง
ผึ้งต่อย
ไม่ใช่ ดีมากจริง
ขอย้ายที่นั่งได้
ยังไง
ดีมาก
ปะ
คือบูมจะได้ เข้าใจคำว่าหายใจเต็มปอดจริงๆ
เป็นยังไง เหรอ
อากาศหายใจเต็มปอดแล้วมันไม่ได้ไกลมันไม่ได้เดินทางเป็นชั่วโมงหมายถึงว่าไม่ต้องแบบบินไป
โอ้ อ๋ออ๋ออ๋อ
ถูกไหมซึ่งที่นี่เนี่ยนะคะเขาครบจริงๆเลิกเนี่ยก็คือตอนนี้ก็โสด
เขาคบแล้วเลิกไหม
จะเลิก
เลิกกับบูมนี่แหละ
จะเลิกคบแล้วเนี่ยแหละ
ร้านที่บูมเห็นอยู่ทุกคนเห็นอยู่นี่คือ
น่ารัก
ภูมิจิตคาเฟ่ขนมไทย
ภูมิใจไหมภูมิใจไหม
ภูมิจิตและภูมิใจเลยคนที่นู่นภูมิใจร้านนี้มากอยู่ที่อำเภอวัดเพลงค่ะเกิดจากแนวคิดเนี่ยของเจ้าของร้านเป็นคนรุ่นใหม่เนาะและต้องการอนุรักษ์ขนมไทย
เออ อุ้ยทำขนมสวยจัง
ซึ่งเป็นของดีในท้องถิ่นไม่ที่เมื่อกี้เห็นคือผู้ชาย คุณ
เหรอ
ทิติพัฒน์
ที่เขาวิวว้าวกันน่ะเหรอ
นี่ไงคนนี้
ใช่ค่ะ
คิดว่าเขาตื่นเต้นกับขนมแหมย่าก็
คุณทิติพัฒน์เขาเป็น
คนรุ่นใหม่
นะ
คนรุ่นใหม่ที่จริงๆแล้วคนรุ่นใหม่น่าจะไม่ได้
ไม่ได้ทำอะไร
อินอะไร
สนใจขนม
อย่างนี้แล
กับขนม
แต่เขามาทำขนม้
ไทย
ว
แต่ปรากฏทำคาเฟ่เลยจ้ะและเป็น
ไทย
เออ
คาเฟ่ขนมไทยนี่
ทองเอก
แล้วสิ่งที่เห็นคือแป้นน่ะเขาก็ดีไซน์เห็นไหมแป้นพิมพ์ลงไปออกมาเป็นทองเอกแบบนั้นเลย
มันเหมือนเข้าตูเลยว่าไอ้แป้นพิมพ์
ชอบชอบชอบ
ซึ่งเราเข้าไปเราเลือกขนมได้หมดเลยน้องบูมทางร้านอาจจะจัด
อุ้ยชอบชอบขนม
โอ้ขนมชั้น
เสิร์ฟแบบนี้สวยงาม
ชั้น อุ้ยตะโก้
แล้วเป็นพอดีคำ
อืมอืม
จะได้กินแบบ
ช่อม่วง
จะได้กินเขาเรียกว่ากินหลายๆอย่างที่ร้านมีทั้งหมด40ชนิดอย่างที่ทุก
ชอบผักกากรอง
เออ
คนเห็นเนี่ยก็คือทองหยิบทองหยอดฝอยทองต้องมีอยู่ละเม็ดขนุนต้องมีอยู่ละทองเอกเสน่ห์จันทร์มีจ่ามงกุฎขนมชั้นลูกชุบผกากรอง
สวยอ่ะ
อ่า
จุดเด่นของร้านนี้คือน้ำตาลมะพร้าว
อืม
ซึ่งเป็นของดีของเด็ดของคนที่วัดเพลงเขา
อืม
ทำให้รสชาติขนมเนี่ยหอมอร่อยนี่ไง
อ่า
เห็นไหม
อือหือ
แล้วก็กลายเป็นเหมือนสภากาแฟเช้าๆ
แล้วมา
ไม่แต่
บ่าย
กินกับกาแฟร้อน
ดี
ๆบ่ายๆพ่อแม่เราอยากเติมหวานอะ
นิดนึง
ๆเนอะนิดนึง
แล้วมาที่นี่นะบอกเลยลูกค้าชื่นชอบสามารถเลือกรับประทานได้ซื้อกลับบ้านได้เป็นของฝากได้ราคาชิ้นหนึ่งเริ่มต้น9บาท 8-9 บาท
นี่มี
อู้ไม่แพง
เท่านั้น
เขามีกระเช้า
ด้วยอะ
เลือกอันนี้คือเขาให้เราเลือกเลยว่าอยากให้จัดแบบไหน
ของขวัญ อืมอืม
แล้วก็อย่างที่บอกเริ่มต้นที่ 8-9 บาทเท่านั้นค่ะนอกจากนี้ยังเป็นศูนย์เรียนรู้อย่างบูมอยากทำบูมบอกเฮ้ยมันน่าสนใจเขามีเปิดสอนด้วยนะคะ
ผมอยากทำ ไปเรียนไปเรียน
โอ้ดีอ่ะ
ให้ความรู้เกี่ยวกับผู้สนใจคาเฟ่เปิดทุกวันเลยค่ะตั้งแต่ 8:30 นยาวไปจนถึง 5:30 น
เดี๋ยวนี้ขนมเขาทำแบบหวานน้อยด้วยนะดีอะกิ่นกันได้นานๆเลย
ใช
ถูก
ไปขนมอีกอย่างนึงไม่รู้เด็กๆแบบว่าจะคุ้นกันหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
อย่าบอกนะ
ดอกดิน ขนมดอกดิน
ไม่รู้จักรู้จักแต่ดอกเบี้ย
ดอกดิน
รู้จักแต่
แต่ย่ารู้จักแต่ดอกดินกัญญามาน
พอดอกเบี้ยอึ้งไปเลยดิ
อะดอกเบี้ยไม่เอา
อะไรคือดอกดินกัญญามา
เห็นไหมเด็กไม่รู้จักฉันชอบอะไรที่เด็กๆไม่รู้
เป็นศิลปินรุ่นโบราณศิลป
เก่ามากแล้วดังมากนะคะเป็นผู้กำกับ
ดังดังคุณอา
นี่
ชื่อดังคุณอา
ดอกดิน
มัน
ดอกดินเป็นขนมดอกดินจากจังหวัดพิจิตร
พูดทำไมมัน
มันเหมือนไอเนี้ยขนมเปียกปูนเลย
รีบกินเพราะเขามีแค่เดือนสิงหาถึงตุลาเท่านั้นนะ
ทำไมเขาถึงต้องมีแบบนั้น
อยู่ที่บ้านเขาล้นอำเภอทับคล้อเหมือนแบบว่ามาจากแบบดอกไม้ของเขาฤดูกาลแม่
เป็นฤดูกาลนี่ไงดอก
นี่ดอกเหรอ
เขาเอาสีมาจากดอกไม้
ใช่ ปีหนึ่งก็เลยทำขายแค่ครั้งเดียว
นี่จากดินดอกดิน
คือป้าตู่เนี่ยเป็นชาวบ้านที่สืบทอดการทำขนมแบบนี้มาจากบรรพบุรุษเรียกว่า
เท่อะ
มันเหมือนธูปอะเห็นปะ
ดอกดิน ใช่มันเป็นพืชขนาดเล็กก้านสีม่วงเข้ม
ตอนแรกนึกว่าปักไหว้อะไร
เออเหมือน
ดอกจะสีขาวนวลดอกมันจะโผล่มาเหนือดินช่วงเดือนสิงหาคมถึงตุลาคม
เฮ้ยเท่อะ
เท่านั้นเท่านั้น
เท่านั้น
แล้วขึ้นที่จังหวัด
แล้ว
พิจิตร
พิจิตรเท่านั้น
พิจิตรแล้วชาวบ้านก็ไปรู้นะว่ามันเอามาทำขนมได้เนี่ย
ใช่ แล้วก็รู้ว่ามันออกทำมาเป็นสีไม่มีพิษ
ใช่ เขาจะใช้ดอกมาปั่นให้ละเอียดก่อนคั้นเอาแต่น้ำผสมเข้ากับแป้งน้ำตาลแล้วก็เกลือ
เป็นสีขาวแบบนี้นึ่งมาเปลี่ยนสี
ใช่
เราปลูกเองได้ไหมอ่ะ
แล้วเทใส่กระทงมันขึ้นธรรมชาติ
ไม่ได้เป็นดอกไม้ป่า
เนี่ยพอเขาเทใส่กระทงใบตองไปนึ่งนะใช้เตาถ่านด้วยนะประมาณ10 นาทีมันจะหอมแล้วก็เอามะพร้าวถึงทึกเนี่ยขูดโรยหน้าไปอีกแล้วก็นึ่งต่ออีก 5 นาที
อยากลองอ่ะ
เราก็จะได้ขนมดอกดินสีม่วงเข้มคืองงตรงเขากลายเป็นสีม่วงได้ยังไงไม่ได้ใส่สี
ดูหนึบ วิทยาศาสตร์ไงวิทยาศาสตร์
กลิ่นหอมคล้ายกลิ่น
อุ้ยสวยอ่ะ
เนาะ
เขาบอกกลิ่นคล้ายไอดินใหม่ๆอ่ะเหมือนถ้าเกิดเราฝนตกเราจะได้
เนี่ยอยากลองอ่ะ
อยากลอง
กลิ่นไอดินแบบนั้นอ่ะเนาะป้าตู่บอกว่าจะรับทำขนมดอกดินและขนมไทยอื่นๆจำหน่ายในหมู่บ้านและส่งไปให้กับส่วนราชการที่ต้องการขนมไทยไปจัดเบรก
เราปลูกไม่ได้จริงๆหรอ
อยากได้แปลกๆแบบนี้สั่งป้าตู่ก็ได้ลองดูขนม
อ่ะ
เอาฝากไว้วันนี้นะคะมีหลากหลายทั้งอาหารแล้วก็ขนมหวานด้วย
ดอกดิน
ค่ะ
แต่อย่าลืมค่ะห่วงใยสุขภาพลดหวานลดโรคจากสสสนะคะ
ถูกค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เบรกหน้านะคะ ยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกเยอะแยะมากมาย น่าสนใจพอกับเรา4คนเลยล่ะค่ะ
จริงเหรอ
พักสักครู่ค่ะ
หรอเราปลูกไม่ได้หรอ